ดร.คู Facial Cleanser นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุดดร.คูเนี่ยเขาจะช่วยในการปรับสมดุลผิวนะคะ ยับยั้งเชื้อไรdemodex รักษาโรคปลายจมูกแดง เชื้อไรdemodexคืออะไร เชื้อไรdemodexนะคะ ก็คือเป็นเชื้อที่เป็นปรสิตกับผิวเรา อาศัยอยู่ในร่างกายของคนเรานะคะ ตั้งแต่หนังศีรษะจนถึงจดปลายเท้านะคะ ซึ่งจะมีการแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ ในในเชื้อไรdemodexเนี่ยจะมีลักษณะคือมีแปดขาตัวจะคล้ายๆกุ้งนะคะ แล้วก็ตัวเชื้อไรdemodexเนี่ยจะมีการแพร่พันธุ์ซึ่งในตัวเดียวเนี่ยจะมีสองเพศ ก็คือเพศผู้และเพศเมียผสมพันธุ์กันเอง มีการสืบพันธุ์แล้วก็มีการแพร่ลูกหลานอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าถามว่าคนที่มีเชื้อไรdemodexเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติไหม จากการสำรวจนะคะ เก้าสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มักจะ มีบุคคลที่มีเชื้อไรdemodexนะคะ มีอยู่ประมาณสองกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ไม่มีเชื้อไรdemodexแต่ถ้าจะผิดปกติก็ต่อเมื่อมีเชื้อไรdemodexมากเกินไป นั่นหมายความว่าเมื่อเรามีเชื้อไรdemodexมากเกินไปเนี่ยสังเกตดูว่าบางครั้งเนี่ยเราจะมีอาการคันโดยไร้สาเหตุ บางท่านเนี่ยคันศีรษะก็คิดว่าเกิดจากรังแคนะคะ หรือบางท่านมีอาการคันที่หน้า หรือมีลักษณะเป็นผื่นแดงก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นสิว จริงๆแล้วมันเกิดจากปัญหาของเชื้อไรdemodexทั้งสิ้น ปัญหาของเชื้อไรdemodexเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าโรคโรเซเซีย เป็นโรคผิวหนังที่มีอาการคล้ายๆกับคนที่เป็นสิว เพราะฉะนั้นจึงทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็รักษาโดยผิดวิธีสำหรับชุดดร.คูนะคะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าสารเดโมเดซิดีนนะคะ ซึ่งจะช่วยในการยับยั้งเชื้อไรdemodexเนี่ยไม่ให้มีการแพร่พันธุ์ ปัญหาเหล่านี้จึงหมดไปถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ชุดดร.คูอย่างต่อเนื่อง ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ชิ้นแรกเลยก็คือแชมพูสระผมนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็คือโฟมล้างหน้า ชิ้นที่สามก็คือ moisture ดร.คู และชิ้นที่สี่ก็คือสบู่ดร.คูค่ะ วิธีการใช้นะคะ แชมพูสระผมใช้สำหรับสระผมทั่วไปนะคะ แล้วก็ส่วนสบู่เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีลักษณะผิวมัน โฟมล้างหน้าจะเหมาะสำหรับคนที่มีลักษณะผิวแห้ง ส่วน moisture ดร.คูนะคะ จะใช้ในการดูแลผิวในเวลากลางคืนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการช่วยยับยั้งเชื้อไรdemodexนะคะ โดยเฉพาะโฟมล้างหน้าเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด วันนี้ดิฉันจึงนำเสนอโฟมล้างหน้าเป็นขั้นตอนแรกสำหรับทำความสะอาดผิว เนื่องจากว่าสามารถครอบคลุมและสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาที่ผิวไม่มีปัญหา ผิวมีปัญหา ผิวแห้ง ผิวธรรมดา ผิวมัน ผิวผสม หรือผิวแพ้ง่าย ทุกๆท่านสามารถใช้โฟมหลอดนี้ได้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ